ฐานเรียนรู้ที่ สี่ การเพิ่มมูลค่าโดยนำ BCG มาใช้ BCG Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืน โดยบูรณาการการพัฒนาตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่ม จากความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม BCG ภาคการเกษตร เป้าหมายในการพัฒนาภาคการเกษตร คือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง กรอบแนวคิดโมเดลเศรษฐกิจ BCG ด้านการเกษตร Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ คือการนำความรู้ด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรม มาใช้ในการทำการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับคุณภาพมาตรฐาน รวมถึงการใช้ประโยชน์จากฐานความหลากหลายทางชีวภาพ ในการผลิตสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน คือการใช้ทรัพยากรทางการเกษตรอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ช่วยลดปัญหาด้านมลพิษ ลดขยะ และของเสียในฟาร์มให้เป็นศูนย์ การนำเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้กับมันสำปะหลัง ยอด ใบ นำไปหมักเป็นอาหารสัตว์ ลำต้นใช้เป็นท่อนพันธุ์ เหง้า นำมาเผาถ่านไร้ควัน เพิ่มมูลค่า และสามารถไถกลบ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน หัวมันสำปะหลัง จำหน่ายโรงงาน ลานมัน หรือหมักเป็นอาหารสัตว์ Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว คือการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรทางการเกษตรอย่างเหมาะสม และคุ้มค่า รวมทั้งใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรชีวภาพ เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชน